สื่อสื่อในปัจจุบันนะครับจริงๆผมมองว่าสื่อเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตคนนะครับถึงแม้จะเป็นไม่ไม่ได้เป็นบางทีไม่ได้เป็นปัจจัยหลักนะครับในการดำรงชีวิตแต่ว่าสื่อก็มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีผลมีอิทธิพลต่อต่อคนนะครับคราวนี้สื่อซึ่งแต่เดิมก็เป็นเรียกว่าสื่อมวลชนเนี่ยครับก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเช่นสื่อที่เป็นสื่อ สิ่งพิมพ์นะครับหรือว่าเป็นสื่อวิทยุโทรทัศน์ที่พัฒนาขึ้นมาแต่ว่าในปัจจุบันนี้คนก็เทคโนโลยีก้าวหน้านะครับคนก็ใช้สื่อในเชิงสื่อออนไลน์สื่อสังคมมากขึ้นนะครับซึ่งทุกๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสื่อในลักษณะรูปแบบเก่าหรือว่าสื่อที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เนี่ยก็มีอิทธิพลมีผลต่อคน ทางนั้นนะครับแต่ว่าในกระบวนการที่เราจะใช้สื่อหรือว่าไปเป็นผู้รับสื่อแล้วก็ใช้สื่อแล้วไปเกี่ยวข้องกับสื่อเนี่ยก็คงจะต้องมีความรู้จากคิดวิเคราะห์แล้วก็เข้าใจในรูปแบบของสื่อต่างๆนะครับรวมถึงอิทธิพลของสื่อที่มีต่อเรารวมถึงบางอย่างที่จะมีอิทธิพลต่อสื่อเช่นการเมืองเช่นลักษณะทางทุนหรือว่าทางสังคมอะไรบางอย่างที่ว่ามีส่งผลกระทบนะครับเพื่อที่ให้เราเป็นผู้ใช้สื่อหรือว่า นอกนอกจากการเป็นผู้รับสื่อในในยุคเดิมในยุคสื่อมวลชนนะครับเราก็เป็นผู้ใช้สื่อเพื่อที่จะส่งต่อข่าวสารนี้ไปได้ง่ายนะครับในในเชิงยิ่งโดยเฉพาะในเชิงโซเชียลนะครับคราวนี้เราก็ ควรจะไปมีส่วนร่วมอย่างถูกต้องเหมาะสมเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นไปกับสื่อได้หรือว่าผู้ผลิตเนื้อหาข่าวสารนั้นได้นะครับหรือว่าเราก็สามารถที่จะร้องเรียนในกรณีที่พบว่าสื่อมีปัญหาผิด ทางกฎหมายหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะผลิตสื่อที่จะเป็นสื่อที่ดีแล้วก็เป็นสื่อที่สร้างสรรค์นะครับให้กับสังคมที่จะได้รับ ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องหรือว่าเราจะรณรงค์เพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับเช่นเรื่องของ การ พบสื่อที่ไม่เหมาะสมบางทีก็ไม่จำเป็นต้องร้องเรียนในภาพเดียวแต่เรารณรงค์ให้สังคมเกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องบางเรื่องก็ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เราอาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากไปกว่านั้นด้วยการที่ติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะมีนโยบายเกี่ยวกับสื่อใดๆก็ตามนะครับมันก็จะทำให้ สื่อถูกใช้เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราหรือว่าพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศต่อไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ